สวัสดีค่ะ จะพาเดินไปดูว่า วัชพืชกินได้หรือว่าผักยาสมุนไพรค่ะ โตแค่ไหนแล้ว เดินมาเจอโรบินตัวนี้ robin bird ตัวเนี้ย น่าสงสารจังเลยอ่ะ อ้วนปุ๊กเลยค่ะ แต่แต่ว่าไม่บินไปไหน ผักต้นลัฟ ดูสิคะว่า อุณหภูมิเย็นมันก็เลยทำให้ใบผักเป็นแบบนี้ เวลานี้ณขณะนี้ค่ะ อุณหภูมิเป็นจุดเยือกแข็งเลยนะคะ ยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์ ดูสิ ก็เลยพาเดินดูพืชผักไม่ได้เลยมันหนาวมากค่ะ ถอน watercress ต้นนี้ ก่อนแล้วกันดูสิเนี่ย นี่ค่ะ แล้วจะพาไปดูวัชพืชกินได้อีกชนิดหนึ่ง เจอแล้วค่ะ ต้นยังเล็กอยู่ อากาศเย็นมาก นี่นะคะ ไว้ให้โตกว่านี้แล้วจะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง ต้นยังเล็กมาก ตะวันส่องตา เนี่ยค่ะ ที่ว่ามันจะคล้ายๆกับบัวบกค่ะ แล้วมันกินได้จริงๆ นี่ก็ นี่ก็เป็นพืชที่กินได้ ยังเล็กอยู่ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูนะคะ ยังเล็กมาก นี่ ต้นแค่นี้ ยังเล็กอยู่ ตะวันมันส่องตา แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันเย็นจัดด้วยค่ะ ต้นนี้คือต้นเมนโลนะคะ Common Mallow มันจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกระเจี๊ยบบ้านเราที่เก็บฝักไปกินค่ะ แต่ต้นนี้ค่ะ ต้นเมนโลต้นเนี้ย มันสามารถที่จะกินได้ทั้งใบทั้งรากนะคะ ยังไม่เคยเก็บไปชิม วันนี้จะลองเก็บไปชิม นี่ค่ะ ลักษณะ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ย เส้นกลางใบ จะออกไปจากตรงจุดกลางเนี้ยฮะ ตรงขอบเนี่ย เนี่ยมันลักษณะเนี้ยคือดูง่ายมาก ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ดูง่ายมาก สังเกตง่ายมาก เสียดายที่บริเวณเนี้ยมันมีอยู่ไม่เยอะ นี่ค่ะ ใบนั้นเก็บไปผัดได้ฮะ ใบอ่อนๆอย่างเงี้ย คนบ้านเมืองเนี้ยเขานิยมเก็บไปปนเป็นสลัดค่ะ นี่คือลักษณะ มันจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับมัชเมลโล่ค่ะ มีสรรพคุณ ช่วยขับเสมหะทำให้ปอด ทำงานดีขึ้นด้วยนะคะ จะเก็บใบ จะเก็บไปไปกินเป็นครั้งแรก ดูซิว่ามันจะเหมือนกระเจี๊ยบจริงไหม เดี๋ยวก็เกิดมาอีกค่ะ ตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่ อีกหน่อยค่ะจะเยอะเลย เก็บไปเท่านี้ก่อนนะคะ เกิดอยู่ที่เดิมเนี่ย ดูสิเนี่ย ตอเขา นี่ก็คือผลตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ นี่ นี่อันนี้ใบใหญ่ ดูว่าว่ามันจะเหมือนไหม โอ้ อันนี้เป็นมิ้นท์ค่ะ ไม่มีอีกแล้วเขายังไม่เกิดค่ะ นี่ก็เป็นมิ้นท์ มิ้นท์ที่บอกว่ารสเหมือนน้ำลาย อู้อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง นี่ไงคะ นี่ไง นี่ อากาศเย็นมากวันเนี้ย อีกหน่อยกอเบ้อเร่อเลย ลองเก็บมาชิมนะคะ ต้นอ่อนๆ ใบอ่อนๆ อย่างนี้ค่ะกำลังอร่อย ถ้าใบแก่แล้วมันจะมันจะสาก นี่อยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งยังเล็กอยู่ เกิดปนกับ ตรงนี้อีกนะคะ ยังเล็กเลยโอ้นั้นอันนั้นมิ้นท์ นี่มันสังเกตง่ายค่ะ ใบ นี่ watercress เก็บไปกอเดียวก็พอ watercress อุ้ยนี่ก็เป็น ผักกาดหวานมันค่ะที่ที่ตอนนี้รู้แล้วว่ากินได้ นี่นะคะ เนี่ยนี่นี่นี่อันนี้ ส่วนนี้ก็เป็นกระเทียมค่ะ มิน่าล่ะ ร้านดอกไม้ช่วงอากาศเย็นนะคะเขาถึง วางดอกไม้ไว้ในร้าน ดูสิเนี่ย สงสารจังเลย เพราะอากาศวันนี้เย็นจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อากาศอุ่นขึ้นนิดนึง เดฟโฟดิลจะ จะดีไหม ตอนนี้ดูน่าสงสารมากเลยค่ะ เป็นแบบนี้ทุกกอเลย ล้มลงทุกกอเลยค่ะ สงสารมากเลย ส่วนผักกาดหอมป่ายังสด ก็เกือบไปเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ ยังไม่โต ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บค่ะ อีกสองอาทิตย์คงเก็บได้ค่ะ ใบยังเล็กอยู่ยังสั้นๆ เสียงน่ากลัว เนี่ยเหมือนกับ <laughs> กระเทียม เหมือนกระเทียมยักษ์เลยนะคะ ใบเหมือนใบกระเทียมยักษ์ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นต้นดอกไม้ ผักกาดหอมป่างามแล้ว แต่ยังยังเก็บไม่ได้ค่ะ จริงแล้วเก็บก็เก็บได้ แต่จะรอให้โต ให้โตกว่านี้นิดนึง เนี่ย นี่ก็เกือบเหี่ยวค่ะ ฮะ นู่นน่ะอีกกอหนึ่งกอใหญ่ เดฟฟดิลพันธุ์เนี้ยสวยมากค่ะ มันจะออกดอกเป็นช่อคล้ายดอกคูณเลย นี่ก็ดูสิคอหักเลย ก็ต้องรอดูว่าพออากาศอุ่นขึ้นแล้ว จะเป็นยังไง ขนาดผักกาดหอมป่า ใบยังเริ่มเหี่ยวเลยค่ะ <laughs> อากาศมาหลอกให้พืชผักดีใจ โอ้ ใบลวกเลย ไม่เคยเจออากาศ ช่วงเดือนจะปลายเดือนมีนาแล้ว มีอุณหภูมิจุดเยือกแข็งอันนี้ก็ต้น ต้นดอกม่วงหวานนะคะ Common Blue Common Violet Blue นะคะ แต่เขาคงฟื้นมาแดนเดไลออนก็กำลังจะออกดอกใบเฉาเลย ใบข้างล่างดูสิคะ <laughs> แพ้ความเย็น นี่ก็ใช้แทน ลูกกระเจี๊ยบได้นะคะ ตรงส่วนยอดเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังมันจะลื่นๆ ขนาดนี้ก็ยังกินได้ค่ะใบเนี้ย นู่นนะต้นนั้นนะ ต้นนั้นก็ ตีนตุ๊กแกยัง ยังเอ็นเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะ ตีนตุ๊กแกเนี่ยบางคนนะเขาเด็ดไปเคี่ยวกินสดๆเลยค่ะ เก็บไปก่อน จะไปกินกับส้มตำ โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลย มันเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ อุ้ย ก้านนะก้านก้านเป็นน้ำแข็งเลย ดินนี่แข็งเลยค่ะ เดินยังกระเดินบนหิน ยังกระเดินบนแผ่นคอนกรีต โอ้ ก้านเป็นน้ำแข็งเลย พวกฝรั่งเนี่ย เขาเก็บแล้วเขาเคี้ยวกินสดๆเลย ได้เก็บง่ายเลยค่ะ เพราะเหมือนกับหักแท่งน้ำแข็งเลยอ่ะ ฟังเสียงลม โอ้ <laughs> เป็นครั้งแรกนะเนี่ยค่ะ โอ้ยฟังเสียงลม ลมแรงมากค่ะ เก็บง่ายมากเลย เป็นน้ำแข็ง หวานมันเหี่ยวเลย อุ้ยสงสาร <laughs> ดูดูเนี่ยค่ะ ตำแยไม่ใช่ตำแย ตีนตุ๊กแกดูเป็นอย่างนี้เลยอ่ะมันเย็นจัดค่ะแต่ว่า ตำแยม่วงค่ะยังยังสดอยู่ ส่วนผักกาดนี่ก็ นู่นใบลวกใบเหี่ยวเลย โตช้าเหมือนกันเนี่ยยังไม่โต นี่ขนาดลืมผัวยังใบเหี่ยวเลยค่ะเพราะว่าอากาศมันทนความเย็นไม่ได้ไงดูผักกาดหอมป่าต้นเนี้ย ไก่น้อยกอเนี้ย <laughs> ทนหนาวไม่ได้เนี่ยเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะเนี่ยค่ะก้านเนี้ยเป็นน้ำแข็งเลยเนี่ยนั่นนะคะ มันเป็นน้ำแข็งปกติ มันจะหักไม่ได้นะ เนี่ย มันเป็นน้ำแข็ง ผักกาดหอมต้นนี้โอ้โห ก็ต้องรอดูว่ามันจะฟื้นไหมน่าจะฟื้นค่ะ ดอกซากุระก็เริ่มที่จะบาน ดีนะที่ยังไม่บานนะคะไม่งั้นนะดอกเหี่ยวหมดเลย เดี๋ยวจะไปดูต้นที่เป็นซากุระหลงฤดูค่ะที่ดอกบานแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง เพราะอากาศมันเย็นมากๆเลยนะคะ ซากุระสายออกดอกแล้วแต่ดอกเหี่ยวเพราะว่าวันนี้ อุณหภูมิลดต่ำฮวบเลยค่ะ เป็นจุดเยือกแข็ง อุ้ยดอกยังสวยอยู่ ยังไม่เหี่ยวค่ะ เป็นต้นแรกของ เมืองนี้จริงๆนะคะที่เห็นออกดอกนอกฤดูเนี่ย ดอกยังสวยอยู่ดูสิ เนี่ย ยังสวยอยู่ กำลังจะมีดอกตุมๆที่กำลังจะบานค่ะยังมีอีกเยอะเลยนู่น สวย ปีที่แล้วไม่ได้เดินมาช่วงที่ดอกยังบานอยู่ สวยจังเลย ถ้าหากปลูกไว้เยอะๆเป็นทิวเลยสวยมากเลยนะเนี่ย ซากุระนะคะบานเร็วแล้วก็ร่วงเร็วอยู่ได้ไม่กี่วันก็ร่วงค่ะปีนี้เห็นซากุระสายต้นนั้นแล้วลองเดินมาดูมันเป็นสวนเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะแต่เขาไม่ให้ใครเข้ามาปลูกอะไรนะคะสวยจัง ปีที่แล้วมาถึงเจอแต่กิ่ง ปีนี้เลยเดินมาหลังจากเห็นต้นนั้นค่ะ เหมือนผักติ้วเลยแต่มันไม่เปรี้ยวค่ะมันขมถ้าเหมือนผักติ้วนะเก็บไปแล้วแก่แล้วนะคะต้นนี้ดูสิว่ามีดอกมีดอกนิดเดียวค่ะ เนี่ยแก่แล้ว ชอบจังเลยมะเขือเทศจิ๋วลูกเล็กๆ เขาเพิ่งเอามาวางขายวันนี้ค่ะ นี่อยู่ในตลาดนะคะ มันไม่มีที่จะปลูกไม่งั้นซื้อมาแล้ว กระถางละ เก้าเหรียญ เก้าสิบเก้าเซนต์ ตลาดนี้ขายกล้วยไม้ถูกค่ะ ดีนะ ที่กระเทียมไม่เหี่ยว ทนหนาวได้ดีจริงๆค่ะ ทุกต้นเลย ทุกต้นเลย ทนหนาวได้ดีจริงๆ แค่นี้ก็เก็บกินได้หลายเดือนนะคะ ก็ไม่เหี่ยว รีบโตมานะ ไม่ตายหรอกค่ะ เห็นอย่างเงี้ยก็ไม่ตาย เอาไว้ให้โต แล้วจะพามาดูอีกนะคะ นี่ไง ให้โตก่อน รากก็มีประโยชน์มากนะคะ เอาไว้ให้โตก่อน นี่น่าจะเป็นราสเบอร์รี่ ปลิวมา วันก่อนก็เก็บไป วันนี้จะเก็บไปอีกนิดนึง ใส่ในบะหมี่อร่อยนะเนี่ยค่ะ อ่อนๆอย่างเงี้ย อร่อย นี่ก็ไม่เหี่ยว แต่เย็นมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวใบก็ขึ้นมาใหม่ ดูต้นนี้ยังไม่งาม ต้นนี้ก็ยังไม่งามค่ะ โอ้งาม ยังไม่ได้เก็บ แวะเข้ามาดูเห็ดแม่ไก่ Hen of the Wood ในตลาดนี้ อยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ วางขายอยู่ สี่เดือนแล้ว ก็แสดงว่าคนชอบกิน แต่เป็นเห็ดแม่ไก่จากฟาร์ม ช่อเล็กนิดเดียว แพงก็แพง ช่อเล็กๆ เล็กกว่ากำปั้นนะคะ อันนี้ชิทากิ เห็ดเนี้ยอร่อย หัวผักนี้ก็มีขาย ซื้อมาแล้วยังไม่ต้มชิมเลย เห็ดดอกใหญ่ๆ ถ้าดอกใหญ่ๆแบบเนี้ย โรยเกลือย่าง อร่อยจริงๆค่ะ เขี้ยวสิงโตไม่เคยขาดตลาด มีขายทุกวัน มาดูมะเขือเทศแบบนี้อีกแล้ว ชอบดู แต่ยังไม่ซื้อไปชิมเพราะเดาเลยว่ามันจะหวาน มันจะไม่มีรสเหมือนกับมะเขือเทศที่บ้านเราปลูกในสมัยก่อน ทุกวันนี้ก็หันกลับมาปลูกอีกแล้วนะ มะเขือเทศหยักๆเหมือนฟักทอง Product of Canada ปลูกที่แคนาดานะคะ น่าปลูกนะ ลูกโตๆแบบเนี้ย มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เสียดายอีกตลาดนึงอ่ะ ไม่มีขาย เช่นเดียวกันกับตลาดเนี้ย ไม่เคยมีส้มซูโม่มาขายเลยค่ะ ลูกเล็กๆก็มี ฝั่งนี้ไม่ใช่เห็ดออร์แกนิกนะคะ นางรมสีทองจากฟาร์ม แพ็คนี้ถึงมองเห็นเป็นสีทอง ยังมีเห็ดแม่ไก่มาแพ็ครวมกับเห็ดนางรมด้วยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ